อยพวกเพชรพวกอะไรพวกนี้เนี่ยมีเยอะค่ะแล้วก็ไม่ได้ขายเพราะว่าเศรษฐกิจไม่ดีแล้วเป็นของแท้ ก็เลยคิดโครงการขึ้นมามณีล้านดวงนะคะหมายความว่าก็คือจะเอาอัญมณีของตัวเองที่เป็นเพชรพลอยต่างๆเนี่ยฮะมีหลายๆสีเนี่ย
ก้มมืดเลย
จะมีหลายสีนี่เมย์ให้ท่านดูตามนี้ตามสีนั้นอันนี้คือด้านหน้าด้านหน้าเอาด้านหน้า ฮะนั่นคือที่สำนักอะฮะ จะมีเป็นลักษณะนี้เมย์เปิดกราบเรียนท่านก่อน จะทำยังไง เพราะว่า คือ เดี๋ยวมันหายเหรอคะ
ไม่หาย
ต้องแบบมันเป็นยังไง
มันจะติดมือเราไป
อ๋อใช่แล้ว
ครั้ง
อ่ะ เมย์ก็ขี่ได้นี่ เมย์ขี่
แม่คะมองกล้องหน่อยหนึ่ง
เดี๋ยวล่ากำมัน ดูเด้อ
วัตถุนี่ก็ได้ละ วัตถุมงคลนั่นน่ะ นี่แรกที่วัตถุมงคลนี้ก็ได้ ครับครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
หลวงพ่อก็ไม่แวะใช่ไหม
ไม่แวะ
ผ่านเลย
พ่อ
ผมยาวนะตัดผมนะ ชื่ออะไรเนี่ย
เองครับ
เออ